สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ ที่ช่องรถกระบะและรถครอบครัวค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถครอบครัวเข้าใหม่นะกับตัว Isuzu Mu X ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 Ultimate ปี 2021 ค่ะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองไมล์อยู่ประมาณ 70,000 โล การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ขับนุ่มนะคะ ไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะ ตัวนี้เป็นรถ Isuzu Mu X ปีใหม่ด้วย แล้วก็ไมล์อยู่ประมาณ 70,000 โล เป็นรถเข้ามาใหม่วันนี้นะคะวันที่รีวิวนะคะแล้วก็เดี๋ยวลง YouTube วันนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 150 แรงม้า การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันกับ Isuzu Mu X คันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน พี่จ๋าใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูสภาพตัวรถเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้หรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งก่อนได้ค่ะ ที่ 096 198 4963 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้ อันนี้ออกห้างป้ายแดงน่าจะอยู่ประมาณ1.5 ล้าน 1.5 ล้านกว่านะ ตัวนี้เหลือเพียงแค่ 899,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 15,300 15,400 อยู่ประมาณนี้ ผ่อนตลอดสัญญากู้ ดอกเบี้ยคงที่ตลอดสัญญากู้ ไม่มีปรับขึ้นนะคะ ตัวนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 ขอรายรับอยู่ประมาณ 30,000 ขึ้นละกันนะ ก็คือไม่ต้องมีคนค้ำออกได้คนเดียวมาเริ่มจากด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ กระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม ป้ายทะเบียนนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ที่กรอบนะ กรอบมันเป็นสีเหลือง เดี๋ยวเราต้องแกะกรอบออกนะ อันนี้น่าจะเหลืองเพราะกรอบนะคะ ป้ายทะเบียน 2ขอไข่กอไก่ 6972 นะคะ เดี๋ยวแกะกรอบออกก็ป้ายก็น่าจะขาวเหมือนเดิมแหละ เพราะว่ามันเหลืองที่กรอบนะคะอ่ะมาดูไฟหน้าฝั่งนี้กันต่อค่ะ นี่คันนี้เป็นรถแรกเข้าค่ะ รถเข้าใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้น อันนี้ถ้าแบบร่องรอยนะจะมีแค่นิดเดียว อย่าเพิ่งดราม่านะ เนี่ยน่าจะมีตรงนี้นิดนึงนะคะที่เห็นนะคะที่เห็นนะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ นี่สันเหลี่ยมคมในส่วนของฝากระโปรง เดี๋ยวเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะนะคะ มารีวิวรถแรกเข้าสภาพรถเข้าใหม่ค่ะ และที่สำคัญคันนี้ได้กุญแจถึง2ดอกด้วยกันนี่ค่ะ ได้กุญแจ2ดอกนะนี่นะตัวนี้ไมล์70,000 ประมาณ 71,000 โลทะเบียน 6972 พี่ขาถ้าอยากดูคันนี้นะคะ แจ้งทะเบียนน้ำหนึ่งมาได้เลย แล้วก็ทักน้ำหนึ่งมานะตัวนี้เป็นรถแรกเข้ารถเข้าใหม่ ตรงนี้ไม่แน่ใจเขาเขียนอะไรไว้นะคะ เป็นตาสัญลักษณ์สักอย่างนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึง น่าจะต้องเก็บตรงนี้ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะจ๊ะพี่จ๋า ในส่วนของแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กสีทูโทนนะคะ ก็ได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ แม็กตัวนี้นะเป็นแม็กขอบ 20 นิ้ว แม็กขอบ 20 นิ้วเลย นี่ค่ะ สภาพแม็กสวยถ้ามีรอยครูดเราก็จะมีการเก็บงานปรับสภาพในส่วนของแม็กให้ดูโครงสร้างตัวรถเดี๋ยวตรงนี้นะคะเราต้องมีการล้างทำความสะอาดเพราะว่าคันนี้คือรถแรกเข้ารถเข้าใหม่ยังไม่เก็บงานนะคะรถที่เก็บงานแล้วยังไงก็สวยแต่ว่ารถสภาพแรกเข้ามาสภาพแบบไหนล่ะเรารู้กันบ้างไหมอันนี้คือมารีวิวให้ได้เห็นรถสภาพเข้าใหม่ค่ะพี่จ๋านะกระจกมองข้างค่ะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างบันไดข้างนะคะแล้วก็ ที่เปิดรถด้านนอกนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถและที่สำคัญได้ตัวนี้ด้วยนะคะก็คือถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆนะ อันนี้ปิดไม่สนิท ถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆอันนี้คือเขาล็อกนะคะ อันนี้คือ ถ้ากดตรงนี้นะคะนี่คือล็อก เนี่ยคือล็อกเปิดไม่ได้นะคะอันนี้คือเปิดไม่ได้นะมี Blind Spot Monitor ด้วยนะคะตรงนี้เวลารถสวนผ่านนะคะตรงนี้เขาก็จะเป็นไฟสีส้มเพื่อเตือนให้เรามองเห็นซ้ายขวานะว่ามีรถกำลังสวนเลนมานะคะหรือว่าเราขับผ่านสวนอะไรก็แล้วแต่เขาก็ตรงนี้เขาจะกระพริบ เป็นแบบว่าจุดบอดให้เรามองเห็นนะคะ จุดอับอะไรต่างๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าล็อกเรากดตรงนี้แต่กุญแจต้องอยู่ใกล้ๆนะคะนี่คือเปิดไม่ได้แต่พอเราจะกดเปิดนะคะเพียงกดปุ่มตรงนี้ น้ำหนึ่งคิดว่ารถแบบนี้มันทำให้เราดีกว่าแบบนี้สิเพราะว่าบางคันบางรุ่นเนาะคือแบบมันเหมือนผ่านเซ็นเซอร์เปิดได้อย่างเงี้ยแต่ว่าบางคันก็คือต้องมีปุ่มกด ล็อกนะกดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะนอกจากกดปุ่มแต่น้ำหนึ่งชอบรถแบบนี้มากกว่า นะคะนี่ มาดูภายในได้เป็นเบาะหนังสัมผัสแบบนุ่มนวลตัวนี้นะคะเป็นเบาะสีบราวน์สีน้ำตาลนะคะก็เป็นคูลแม็กตัวนี้คือถามว่าไม่ได้ระบายความร้อนได้อาจจะเป็นแค่แบบว่าคูลแม็กก็คือไม่กักเก็บความร้อนละกันนะคะเรียกได้ว่าเบาะแบบนี้คือไม่กักเก็บความร้อนเพราะว่าเบาะหนังเนี่ยข้อดีของเขาเราทำความสะอาดได้ง่ายข้อเสียของเขาเวลาเราจอดตากแดดนะคะมันอาจจะร้อนนะคะแล้วก็แบบว่าระบายความร้อนได้ช้ากว่าเบาะผ้าละกันพูดง่ายๆนะคะตัวนี้ก็คือ กักเก็บความร้อนได้น้อยนะคะเบาะแบบนี้ก็สัมผัสแบบนุ่มนวลแล้วก็ดูสปอร์ตดูทรงแบบว่าปีกด้านข้างนะคะสองฝั่งโอบรัดสรีระนะคะของผู้นั่งได้ดียิ่งขึ้นก็คือนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะในส่วนของด้านในค่ะนี่หน้าจอกว้างมากนะ หน้าจอใหญ่หน้าจอกว้างนะคะแล้วก็ตรงนี้คอนโซลสีดำนะคะคอนโซลสีดำตรงนี้ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะคะได้เป็นสีน้ำตาลทองนะคะสีน้ำตาลทองนี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้สักนิดนึงก็มีชุดคู่มือนะคะอยู่ครบเลยนะคะชุดคู่มืออยู่ครบ นี่ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บนิดนึงนะเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่พี่จ๋าคันนี้คือรถแรกเข้ารถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพนะคะตรงนี้คอนโซลด้านหน้านะคะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วย ได้สีเทานะคะตกแต่งสวยทีเดียวเชียวภายในดูหรูถ้าพูดได้เลยว่าภายในดูหรูดูตรงปุ่มตรงนี้สิออกแบบแบบปุ่มกดแบบดูหลากหลายอ่ะดูเหมือนนั่งเครื่องบิน <laughs> ประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะ แผงประตูนะคะแผงประตูได้เป็นสีดำตรงนี้ก็เป็นสีน้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลทองที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีช่องใส่แก้วให้ด้วยนะนี่ ด้านประตูนะคะ สภาพตัวรถนะคะ สวยค่ะคันนี้ไมล์ 70,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ดูรอยเมคอัพต่างๆคมกริบเลยนะคมกริบเดี๋ยวมีการทำความสะอาดเพิ่มเติมสักนิดนึงเนาะนะคะอาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเล็กน้อยเนาะเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะก็เดี๋ยวคันนี้นะคะถ้ายังว่างอยู่เนาะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะคะยังว่างอยู่เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวมารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะที่แบบรถสภาพกิฟ ยังไงก็สวยค่ะถ้าแบบรถพร้อมใช้แล้วยังไงก็สวย อ่ะนะคะ อ่ะนี่ก็เดี๋ยวใส่ด้านข้างสักนิดนึง ปกติแล้วน้ำหนึ่งรีวิวจะไม่ค่อยแบบว่า ดึงตัวนี้ออกเท่าไหร่แต่ก็มีลูกมีหลายๆท่านขอมาเนาะก็อ่ะได้เลยนะอ่ะ ใส่ก่อน สนใจนะคะทักมาได้เลย 0961984963 นะคะ 0961984963 คือจริงๆแล้วอะคือตรงเนี้ยอ่ะโอเคเมคอาร์ตตัวรอยตรงเนี้ยก็สำคัญแหละแต่ว่าคือถ้ามันโดนชนตรงเนี้ยมันก็ต้องโดนตรงนี้ไปด้วยไงเนี่ย ใช่ไหม หรือว่าโดนแค่ประตู เพราะว่าเนี่ยน้ำหนึ่งไม่ค่อยอยากจะดึงเท่าไหร่ไงดึงแล้วกลัวแบบยางมันอ้าอ่ะนี่ค่ะไม่เป็นไรก็เรามารีวิวให้เห็นเนาะตัวรอยเมคอัพต่างๆเบาะนะคะก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย มาดูด้านหลังเดี๋ยวตรงนี้เขาต้องขัดให้นะคะ ขัดรอยให้ ด้านหลังนะคะก็ได้กระเป๋าใส่เอกสารทั้ง2เบาะนะคะกระเป๋าใส่เอกสารทั้ง2เบาะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่ เท้าแขนนะคะพร้อมกับตรงนี้ก็คือ ที่วางแก้ว นี่ค่ะ นี่ที่วางแก้วตรงนี้ สนใจก็ทักเข้ามา ได้เลย ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า ไฟตรงกลาง <laughs> น้ำหนึ่งติดเรียกว่าไฟอ่านแผนที่ไงมันก็คือไฟส่องด้านหน้านั่นแหละนะไฟส่องด้านหน้านั่นแหละติดเรียกนะคะ แอร์ก็มีทุกตำแหน่งที่นั่งนะแอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่ง นี่ค่ะ สภาพตัวรถก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะคะเดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยนะคะปรับสภาพนิดหน่อยคือหล่อเลยสวยเลย นี่ค่ะ คันนี้จริงๆแล้วอ่ะราคายังไม่มาแต่ถ้าให้น้ำหนึ่งเดานะเพราะว่าก่อนหน้านี้เข้ามาประมาณ 3-4 คันเป็นปี 21 1.9 Ultimate เหมือนกันแต่ตัวนั้นจะราคาจะอยู่ที่ 899,000 แต่ว่าตัวนี้ไมล์น้อยไงไมล์ 70,000 โล เพราะว่าจะมีคันหนึ่งสีดำไมล์40,000อยู่ที่ 919,000 คันนี้ก็อาจจะอยู่ที่ 899,000 น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ นะน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ สนใจนะคะก็ทักเข้ามาได้เลยนะอ่ะมาดูด้านท้ายกันก่อน แป๊บหนึ่งนะด้านท้ายก็ได้เป็นท้ายไฟฟ้านะคะได้เป็นท้ายไฟฟ้านะคะ นี่ ได้เป็น เบาะหนังสีน้ำตาลดูหรูหราเลยนะคะดูหรูหรา นี่ค่ะ ให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆนะคะรอยเมคอัพต่างๆ ไฟด้านหน้านะคะรมดำนี่ สนใจทักเข้ามาค่ะ 0961984963 นะคะ ทักเข้ามาได้นะ ตรงนี้ก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะเขาก็จะมีแบบอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีแบบ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพวกสายอะไรต่างๆเนาะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่มี power outlet นะคะอยู่ฝั่งนี้ด้วย สนใจทักเข้ามาค่ะตัวนี้ก็เหมือนแบบ ลองไว้แบบดูดซับเสียงต่างๆนะคะ นี่ ก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง อยู่ตรงนี้ เบาะนะคะของ Mu X นะคะเขาจะสามารถแบบพับแบบ เรียบแบบเนี้ยนี่เรียบแบบนี้ไปเลย นี่ค่ะ พับเรียบนะคะสองฝั่งพับเรียบนี่ อ่ะก็ถ้าจะดึงขึ้นก็ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ อ่ะอันนี้ก็คือจะปรับ2ระดับนะคะระดับนี้กับระดับเอนลงมาแบบนี้ได้ นี่ค่ะท้ายไฟฟ้า ท้ายไฟฟ้าสนใจทักเข้ามาค่ะ 0961984963มาเปิดดูด้านในตรงนี้สักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ 0961984963 การันตีสภาพตัวรถเดิมรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนรับประกันนอกจากเปิดท้ายจากท้ายตรงนั้นแล้วนะก็สามารถเปิดท้ายจากรีโมทได้ เปิดท้ายจากรีโมทได้ตรงนี้ นะเปิดท้ายจากรีโมทตรงนี้ได้ นะคะแล้วก็อันนี้คือปลดล็อกนะคะแล้วตัวนี้ก็คือสามารถสตาร์ทรถอยู่นอกรถแล้วก็สตาร์ทรถได้นะคะอันนี้ก็สามารถเปิดท้ายได้ นี่มีช่องใส่แก้วน้ำพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นแบบ cruise control เหมือนแบบ adaptive อะค่ะเหมือนเป็น cruise control ก็คือที่เป็นตัวล็อกความเร็วใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือมีการชะลอความเร็วจากรถด้านหน้าหากรถนี่เขาจะมีตัวถ้าเป็น Isuzu D-Max เขาจะเรียกว่าตัว ADAS นะคะ ตัว ADAS นะคะก็คือจับวัตถุด้านหน้ารถนั่นเองนะคะก็คือเหมือนเขาจับวัตถุด้านหน้ารถของเราเนี่ยแหละก็คือถ้ารถด้านหน้าเขามีการชะลอตัวนะคะถ้าเราตั้งนะคะตั้งตัวนี้นะคะเขาก็จะชะลอตัวแต่ว่าถ้าถนนโล่งนะคะเขาก็จะเร่งปกตินั่นเองนะก็คือข้อดีมีลูกเล่นให้เล่นนะคะมี Paddle Shift ค่ะก็ ขับสนุกค่ะก็คือสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ถ้าเราแบบขึ้นมอเตอร์เวย์วิ่งระยะยาวๆอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเปลี่ยนเกียร์ตรงที่ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้าเดี๋ยวลองเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทดู คือมีการเตือนก่อนการชนการเตือนการออกนอกเลนนะเห็นไหม มีในเรื่องของความปลอดภัย ของตัว Isuzu นะคะ นี่ค่ะ หน้าปัดนะคะหน้าจอนี่เขาก็จะเตือนว่าเราเปิดประตูไว้นะคะตรงนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะจากเป็นเบรกที่เราดึงหรือเป็นเบรกเท้าที่เราเหยียบนะคะก็กลายเป็นเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้เป็นเบรกโฮค่ะเบรกโฮก็คือว่าเวลาเราจอดรถนิ่งนะคะเขาก็จะแบบใส่เบรกให้เราอัตโนมัติแต่เวลาเราเหยียบคันเร่งเบรกตรงนี้ก็คลายตัวนะคะ ก็ ในเรื่องของความปลอดภัยเขาก็ให้ความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาเป็นลูกเล่นนะเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆก็จะมีในส่วนของตรงนี้เนาะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ นี่พร้อมเส้นกะระยะหรือว่าเส้นแนะนำเครื่องเสียง CD FM AM นะคะตัวนี้เป็นรองรับเครื่องเสียงรองรับ FM AM นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวดิจิตอลนะคะนี่เห็นไหม มี Dual Zone นะคะ มี Air Dual Zone นะคะตรงนี้เนาะ นี่ แยกอิสระซ้ายขวานะคะแยกอิสระซ้ายขวาได้ ก็แบบตรงนี้ปรับอุณหภูมิอยู่ประมาณนี้นะคะอันนี้ปรับอุณหภูมิประมาณนี้ก็คือแยกอิสระขวาร้อนปรับหนาว นะคะซ้ายหนาวปรับร้อนได้ตามใจ ก็เป็นลูกเล่นของตัวรถค่ะพี่จ๋าถ้าใครสนใจรถครอบครัว7ที่นั่ง Isuzu เครื่อง 1.9 เขาจะออกตัวแบบนุ่มนวลนะออกตัวแบบนุ่มนวลไม่ได้พุ่งแบบว่าอาจจะไม่ได้ทันใจสักเท่าไหร่นะคะ Isuzu เขาจะนุ่มเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้จะผ่อนอยู่ประมาณ 15,400 อยู่ประมาณนี้แหละ นี่อันนี้ก็คือกุญแจเขาให้มาถึง2ดอกด้วยกัน นะคะมาดู ห้องเครื่องด้านหน้า คันนี้นะคะเป็น Isuzu นะคะ Muse X เนาะนะคะตัว 1.9 Ultimate ห้องเครื่องนะคะเป็นเครื่อง Isuzu DDI Blue Power นะคะก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้คันนี้เป็นปี 21 ค่ะนะคะเช็คของเหลวให้นี่ค่ะ อันนี้เราก็สตาร์ทรถนะคะให้ฟังเสียงสักนิดหนึ่งเนาะให้ฟังเสียงการทำงานสักนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะตัวน็อต ด้านข้างนะคะ สนใจทักเข้ามานะคะสนใจทักเข้ามานะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะปิด สักนิดนึงละกันนะคะเดี๋ยว บางคนไม่ได้ยินเสียงน้ำหนึ่งอ่ะมา ดูห้องเครื่องด้านหน้า พี่จ๋าอย่าเพิ่งดราม่าไปนะคันนี้เป็นรถแรกเข้านะคะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะแต่ว่าน่าจะเดานะอันนี้คือเดานะน่าจะอยู่ประมาณ 899,000 นะ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะจริงๆแล้วราคายังไม่มานะพี่จ๋าแต่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ นี่คันด้านหน้า แผ่นเพจค่ะ แผ่นเพจ นี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆเดี๋ยวมีการเก็บงานปรับสภาพให้นะคะสนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 1.9 Ultimate ปี 2021 ค่ะ ไมล์ 70,000 โลการันตีสภาพเดิมอันนี้คือโครงสร้างตัวรถอาจจะมีการเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะคะที่ให้ดูนะแต่ตัวนี้เป็นรถแรกเข้านะจ๊ะพี่จ๋านะคะน้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 บริษัทเพชรยนต์นะคะใครสนใจรถสวยคัดเกรดรถครอบครัวรถกระบะนะก็ทักเข้ามาได้ในวันนี้นะคะช่วงนี้มีรถเข้าใหม่วันนี้ก็รถเข้าใหม่มาเยอะเลยนะคลอสเข้ามาเยอะนะคะตอนนี้นะถ้าใครสนใจรถ5ที่นั่งก็ทักมาได้หรือรถครอบครัวรถกระบะนะคะก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ 09619849 6 0961984963 พี่จ๋าแอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้มาเป็นกำลังใจให้น้ำหนึ่งหน่อยนะคะเข้ามาทางหน้าร้านดูคลิปน้ำหนึ่งนะคะบอกว่ามาหาน้ำหนึ่งเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาเดินดูรถค่ะพี่จ๋านะทักมาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนละกันจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ